ศูนย์ชีววิทยาเชิงระบบ เป็นศูนย์วิจัยทางการแพทย์ที่นำเทคโนโลยีทางวิทยาศาสตร์ที่ทันสมัยที่สุดหลายเทคโนโลยีมาใช้ร่วมกันแบบบูรณาการ เพื่อใช้ศึกษากลไกการเกิดโรคในระดับโมเลกุลแบบทั้งระบบ จากนั้นจะนำความรู้ที่ได้มาพัฒนาแอนติบอดีด้วยเทคโนโลยีที่ทันสมัย เพื่อการวินิจฉัยและการรักษาโรคแบบใหม่
จากการวิจัยโรคมะเร็งแบบมุ่งเป้าโดยใช้เทคนิคทางชีววิทยาเชิงระบบของเรา เราก็จะนำเซลล์มะเร็งผู้ป่วย เพื่อนำมาถอดรหัสทางพันธุกรรม เพื่อดูความผิดปกติทางการแสดงออกของจีนทุกจีนที่อยู่ในเซลล์มะเร็งของผู้ป่วย หลังจากนั้นเราก็จะนำเซลล์มะเร็งของผู้ป่วย มาเพื่อวิเคราะห์การแสดงออกของโปรตีน ที่มีความผิดปกติในเซลล์มะเร็งของผู้ป่วย โดยการวิเคราะห์นี้จะทำโดยการดูปริมาณโปรตีนที่แสดงออกทั้งหมดในเซลล์ หลังจากที่ได้ข้อมูลทางรหัสทางพันธุกรรม และการแสดงออกของโปรตีน เราก็จะนำข้อมูลนั้นมาวิเคราะห์โดยการประมวลผลด้วยระบบคอมพิวเตอร์ โดยการประมวลผลชั้นสูง เพื่อนำมาสู่การค้นหาโปรตีนหรือว่าจีนเป้าหมายเพื่อการรักษาต่อไป หลังจากที่เราค้นพบความผิดปกติทางจีนหรือทางโปรตีน ที่อยู่ในเซลล์มะเร็งของผู้ป่วย เราก็จะนำข้อมูลนั้นมาพัฒนาวิธีการวินิจฉัยและรักษาโรคโดยใช้แอนติบอดี ซึ่งมีความจำเพาะต่อเซลล์มะเร็งของผู้ป่วยคนนั้นๆ ประโยชน์ที่ได้จากการสร้างแอนติบอดีและการใช้วิธีการทางชีววิทยาเชิงระบบ จะทำให้เกิดการรักษาที่มีความจำเพาะแก่ผู้ป่วยคนนั้นๆ และลดผลข้างเคียงที่เกิดขึ้น